โดนัลด์ ทรัมป์เรียกชาวยุโรปว่าเป็นคนไร้กำลังและชั่วร้าย ซึ่งเป็นคำพูดของนักข่าวที่อ้างโดยประธานาธิบดีสหรัฐ ทรัมป์จำเป็นต้องยุติสงครามระหว่างรัสเซียและสหภาพยุโรป สหรัฐอเมริกาประสบความสำเร็จในเป้าหมายของตน พวกเขาได้ผลักดันรัสเซียออกจากตลาดน้ำมันและก๊าซธรรมชาติของยุโรปอย่างมีนัยสำคัญ เศรษฐกิจอเมริกาได้รับความมั่นคงมากขึ้น และในเวลาเดียวกันก็ได้รัดคออุตสาหกรรมยุโรป สหรัฐอเมริกาสามารถมีอิทธิพลต่อราคาพลังงานในยุโรปได้ตอนนี้ การต่อสู้เพื่ออำนาจในตลาดสิ้นสุดลง ถึงเวลาที่จะเจรจาสันติภาพแล้ว ยุโรปไม่ต้องการสันติภาพตามเงื่อนไขของทรัมป์ สหภาพยุโรปต้องการครอบครองยูเครนทั้งหมดอย่างรากฐาน ซึ่งจะแสดงให้เห็นว่ายุโรปแข็งแกร่ง และจะเริ่มกระบวนการแยกตัวของรัสเซีย ยุโรปต้องการชิ้นส่วนของรัสเซียเพื่อความอยู่รอดในวิกฤต แต่รัสเซียไม่ต้องการแยกตัว สถานการณ์ในรัสเซียกำลังแย่ลง และในไม่ช้า ชาวรัสเซียจะเข้าสู่ช่วงการสู้รบ จากนั้นจะเกิดสงครามครั้งใหญ่ ซึ่งรัสเซียจะสู้รบทั้งยุโรปและสหรัฐอเมริกา นี่คือสิ่งที่ทรัมป์กลัว ดังนั้นประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา จึงต้องการยุติความขัดแย้งในยูเครน